อัญมณีนะครับหมายถึงสร้อยแหวนและของมงคล โดยเฉพาะที่เป็นหินนะครับหรือหยกก็ตามที วันนี้อาจารย์จะมาเฉลยนะครับว่าทำอย่างไรให้ดีนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับว่าของมงคลที่อยู่ในบ้านนั้นช่วยเสริมนะฮะคนโบราณสมัยอียิปต์นะครับหรือของคนจีนก็ดีจะชอบเรื่องหยกนะครับหรืออัญมณีนั้นถ้าอยู่ใกล้ตัวนะครับพวกนางคลีโอพัตราหรือต่างๆนะฮะก็จะบอกว่าเอามีหินหยกพวกนี้ไว้ใกล้ตัว เพราะว่าเขาบอกว่าเสริมในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของความเป็นมงคลและเรื่องของสุขภาพได้ดี และมีพลังงานบางอย่างมาช่วยเราใช่หินเนี่ยหยกเนี่ยเพชรพลอยจึงมีราคาค่อนข้างสูงนะครับบางอันเนี่ยเรือนเป็นหลักล้านเลยทีเดียวนะครับอัญมณีที่นี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องอะไรครับวิธีการล้างครับวันนี้มาเฉลยในเรื่องการล้างนะครับว่าหลายคนล้างเคยล้างบ้างหรือยังยังติดตามคลิปนี้ ทุกคนครับเวลาสมัยโบราณโบราณเขาจะล้างในวันไหนครับวันพระจันทร์เต็มดวงคือขึ้นสิบห้าค่ำไปที่น้ำตกนะฮะน้ำตกไม่ใช่น้ำตกสู้ๆเงี้ยน้ำตกที่ไม่มีตรงที่มุมที่ไหลลินๆนะฮะสะอาดๆนะครับเขาก็จะมานั่งแล้วใช้ภาชนะเนี่ยใส่ภาชนะให้ดีๆแล้วก็ทำการล้างนะครับอาบล้างให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ภาชนะใส่ผ้าดีๆวางในพานให้ดีๆครับหลังจากนั้นเมื่อล้างให้เสร็จนะฮะล้างใจเย็นๆแล้วก็ตอนล้างก็นึกถึงเรื่องของดีๆนึกถึงภาพดีๆเข้าไปในเพื่อบรรจุเข้าไปในนั้นครับล้างที่สิ่งอาถรรพ์ที่มันไม่ดีให้ออกไปไม่ว่าสัมภเวสีหรือพวกที่มาเกาะมาแก่ในเรื่องนี้หรือของที่ไม่ดีให้ออกไปจากจากนี้นะฮะเขาเรียกว่าออกไปจาก อัญมณีของเราแหวนมั่งสร้อยมั่งอะไรประเภทประเภทนี้นะฮะหรือหยกก็ได้นะครับเป็นหินนะฮะเพชรพลอยเนี่ยนะฮะทีนี้ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ภาชนะเสร็จก็นำไปตากนะครับอาบพระจันทร์เขาเรียกว่าทิวาและราตรีนะครับหรือหยินหยางนั่นเองหยินก็คือกลางคืนหยางก็คือกลางวันนะครับราทิวาก็คือกลางวันราตรีก็คือกลางคืนอาบแสงจันทร์ให้ครบนะครับหลังจากนั้นเสร็จปล่อยให้ถึงตอนเช้าเลยแล้วก็เก็บสถานที่ให้ดีหน่อยนะฮะไม่ใช่ว่าถึงเช้ามาของหายนะครับต้อง ที่มิชิดก็ไม่ถึงว่าสถานที่ที่เจอแสงจันทร์แต่อยู่ในบ้านเราทีนี้หลังจากนั้นก็ให้ประมาณสักสิบโมงเช้าไม่ให้ถึงเที่ยงนะฮะเที่ยงจะร้อนไป อบอุ่นหลังจากนั้นก็ได้แสงของทิวาราตรีกลางวันพระจันทร์กลางคืนพระจันทร์และกลางวันพระอาทิตย์เป็นที่เรียบร้อย พลังงานจะเกิดครับเราเอามาสวมใส่ก็จะเกิดเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเห็นไหมนะครับทุกคนครับอันนี้สมัยโบราณที่นี่เราล้างน้ำตกไม่ได้เราก็ใช้น้ำขวดใสๆที่บ้านเราเนี่ยฮะเป็นน้ำขวดนะฮะที่เราซื้อมาดื่มนะฮะใสๆนะฮะเราก็ใส่แล้วก็ล้างทำความสะอาดล้างหรือไม่มีก็เอาน้ำก๊อกก็ได้นะครับแต่น้ำที่มันมีสะอาดที่สุดนี่แหละถือว่าจะทรงพลังนะครับในเรื่องของของมงคลเหล่านี้ฉะนั้นคนจีนสมัยโบราณหรือชาวอียิปต์ต่างๆสมัยจึงชอบนะครับในเรื่องของหินต่างๆเนี่ยครับเพราะว่าความงดงามสวยงามและมาเสริมพลังงานบางอย่างที่เราไม่รู้นะครับเสริมให้เรานั้นได้โชคดีเสมอทุกคนครับเอาละนะครับจากกระผมอาจารย์โรจน์นำเรื่องดีๆมาฝากในเรื่องของการนะครับล้าง อัญมณีของท่านและจะเกิดโชคลาภอัญมณีเนี่ยหนึ่งทั้งโชคลาภสองทั้งเรื่องสุขภาพเขาใช้กันนะครับหรือความตื่นเต้นนะครับในเรื่องของความมีโชคอยู่ตลอดเวลาและพลังงานดีๆมาสู่ตัวเราเสริมให้เราด้วยอย่างดีเลยทีเดียวเอาแล้วนะครับทุกคนครับผมมีช่วงไลฟ์สดเลยนะเอออยากจะรู้เรื่องของเบอร์โทรศัพท์อยากจะรู้เรื่อง ดวงอาชีพว่าคุณทำอาชีพอะไรดูให้ลูกให้หลานก็ได้ว่าทำอาชีพอะไรถูกโฉลกทักมาหาผมยินดีให้คำปรึกษาและรวมถึงเรื่องดูฮวงจุ้ยบ้านร้านค้าสำนักงานที่อยู่อาศัยด้วยที่สำคัญเรื่องเบอร์โทรศัพท์ที่คุณมีดีหรือยังถ้ายังไม่ดีลองปรึกษาผมดูครับแล้วเข้าไปในเพจของผมรวมถึงเรื่องทั้ง TikTok YouTube Facebook ผมมีหมดเลยนะครับหรือจะเข้าไปในที่เว็บไซต์ของผมก็ได้นะครับไปดูในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นใครมีก็ได้แต่เบอร์ที่สำคัญที่สุดต้องเป็นเบอร์ที่เป็นมงคลอาจารย์จัดเบอร์ไม่เหมือนคนอื่นมาตรฐานของอาจารย์จัดต้องเลขดีนะครับทั้งหมดสิบหลักและผลรวมต้องดีด้วยแต่เขาเล่นเจ็ดหลักแต่อาจารย์มีทั้งหมดต้องใช้สิบหลักและผลรวมดีด้วยและที่สำคัญที่สุดมันมีกลเม็ดเคล็ดลับในการจัดเรียกว่ากึ๋นของแต่ละคนแล้วก็นะครับเรื่องระดับ วี ไอ พี อาจารย์จัดตัวต่อตัวคนต่อคนที่จะมาให้อาจารย์จัดเบอร์ให้แต่ละคนนั้นจะต้องได้เบอร์ดีๆและตรงโฉลกกับตัวคุณทุกคนครับไปแล้วครับอยากได้เบอร์ดีๆหรือปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ยฟรีก็ทักไปที่จอห์นผมไลฟ์สดไลฟ์สดประมาณบ่ายสองหรือหนึ่งทุ่มนะครับถามตอบฟรีส่วนท่านที่ต้องสนใจทักมาพูดคุยกับผมก็ได้ยินดีให้คำปรึกษาบางบางส่วนไปก่อนนะครับเอาแล้วนะครับไปแล้วครับวันนี้ขอทุกคนร่ำรวยอย่าลืมกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยสวัสดีครับ